ユキは育ての親。
โยโยโอยุกิรับเจ้าเข้ามา
どうして裏切った。
มันถึงทรยศนางล่ะก็นางจมอยู่กับอดีตไงทั้งนางทั้งเจ้าเลย
斎藤様の志、
ถ้าไซโตมีวิสัยทัศน์
それがしが共に遂げる。
ท่านยอมให้ข้ารับใช้เคียงข้าง
あんたは捨て駒だ。
มันหลอกใช้เจ้าอยู่นะ
捨て駒にしたのは貴様だ。
ไม่เจ้าแน่ที่หลอกใช้ข้านะ เพื่อต่อยอดยอดมนุษย์ไง
斎藤様から離れるために。
ท่านจะฆ่าข้าจริงหรือท่านอาจารย์
あんたの主は斎藤。
เจ้าฟังจากท่านไซโตไม่ใช่หรือ ตายซะ